ใครจะคิดว่ารถคันจิ๋วที่ถูกออกแบบมาเพื่อแก้วิกฤตน้ำมัน จะกลายเป็นตำนานแห่งวงการยานยนต์ได้ จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ บนถนนเบอร์มิงแฮม สู่การขับเคลื่อนวัฒนธรรม ไลฟ์สไตล์ และชัยชนะ จากรถที่ถูกออกแบบมาเพื่อเน้นให้ประหยัดน้ำมัน กลายเป็นราชาแห่งสนามแข่งรถ มินิได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ขนาดไม่ใช่อุปสรรค แต่คือเอกลักษณ์ที่ทำให้มันโดดเด่น จนกลายเป็นไอคอนแห่งคนรักรถเล็กไปทั่วโลก และมินิทำได้ยังไง วันนี้ฟุตและ What The Wealth จะพาทุกคนไปซิ่ง กับตำนานรถยนต์คันจิ๋วที่สร้างความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นี้ด้วยกันค่ะ มินิแบรนด์รถเล็กสัญชาติอังกฤษนี้นะคะ มีจุดเริ่มต้นมาตั้งแต่ปี 1950 ค่ะ ภายใต้บริษัท British Motor Corporation หรือว่า BMC นี้นะคะ ที่โรงงาน Longbridge ณ เมืองเบอร์มิงแฮมค่ะทุกคน ซึ่งตอนนั้นนะคะเป็นยุคที่มีการผลิตรถยนต์ออกมาแล้ว แต่ว่ารถยนต์ที่ถูกผลิตออกมาเนี่ยนะคะ มีขนาดที่ใหญ่เปลืองน้ำมันและราคาก็สูงมาก จนทำให้คนธรรมดาอย่างพวกเราเนี่ยไม่สามารถซื้อรถยนต์ได้ บวกกับช่วงนั้นนะคะ เป็นช่วงที่สงครามโลกครั้งที่ 2 เพิ่งเสร็จสิ้นค่ะ บวกกับเกิดวิกฤตการณ์น้ำมันยุโรปค่ะ เพราะว่าอียิปต์นะคะเขาได้เข้ายึดคลองสุเอซซึ่งคลองสุเอซนี้นะคะ เป็นเส้นทางที่ยุโรปนะคะ มักจะส่งสินค้า หรือว่าใช้เป็นการเดินเรือส่งของมาให้กับเอเชีย ส่งผลให้ตอนนั้นนะคะ ค่าขนส่งน้ำมันเนี่ยมีราคาที่ค่อนข้างสูงเลยค่ะทุกคนทำให้เซอร์อเล็กซ์ อิซิโกนิสนะคะ ที่เป็นวิศวกรออกแบบให้กับบริษัท BMC อยู่ณขณะนั้นเนี่ยเขานะคะเกิดไอเดียที่อยากออกแบบรถยนต์ให้มีขนาดเล็กกระทัดรัด พาทุกคนเดินทางได้อย่างสะดวกสบาย และโจทย์ที่สำคัญของเขานะคะ ก็คือรถยนต์คันนี้ต้องประหยัดน้ำมันและมีราคาที่ถูกด้วยค่ะ อิซิโกนินะคะ จึงตัดสินใจนำไอเดียนี้ค่ะ ไปพูดคุยกับทีมงานออกแบบของตัวเองนะคะ หลังจากที่คุยกันไปคุยกันมาเนี่ยเขานะคะ ก็ได้ออกมาเป็นไอเดียที่ว่ารถยนต์ขนาดเล็กกระทัดรัดของเขาคันนี้ จะต้องมีความกว้างไม่เกิน 6 ฟุต และยาวไม่เกิน 10 ฟุต ถึงแม้ว่าขนาดตัวรถนะคะจะเล็กแต่ยังต้องสามารถบรรจุคนได้ถึง 4 คนด้วยค่ะทำให้ชิ้นส่วนของรถยนต์มินินี้นะคะ ต้องถูกออกแบบขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ ตั้งแต่เครื่องยนต์เพื่อที่จะให้ทุกอย่างเนี่ยมีขนาดเล็กลงแต่สิ่งที่อิซิโกนิสนะคะได้สร้างความแปลกใหม่ให้กับยนตกรรมชิ้นนี้ นั่นก็คือเขานะคะออกแบบให้ระบบเกียร์ค่ะไปอยู่ใต้เครื่องยนต์ และก็เครื่องยนต์นะคะถูกวางระบบให้ขับเคลื่อนด้วยล้อหน้า และเมื่อรถยนต์มีขนาดเล็กลงนะคะทำให้ล้อเนี่ยก็ต้องมีขนาดเล็กลงตามไปด้วยเพื่อลดน้ำหนักของตัวรถทำให้อิซิโกนิสค่ะออกแบบล้อออกมานะคะให้มีขนาดอยู่ที่ 10 นิ้ว ส่งผลให้ระบบกันสั่นสะเทือนนะคะต้องถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดด้วยเช่นเดียวกันค่ะอิซิโกนิสนะคะจึงได้ไปวานเพื่อนเก่าอย่างบริษัทดันลอปให้มาช่วยกันคิดค้นแล้วก็ออกแบบใหม่ทั้งหมดค่ะและนอกจากการคำนึงถึงฟังก์ชันและก็ความต้องการในยุคนั้นแล้วเนี่ยนะคะอิซิโกนิสเนี่ยเขายังได้ใส่ความเป็นตัวเองไปในการออกแบบรถยนต์มินิคันแรกนี้ จากสิ่งที่เขาชอบ2สิ่งด้วยกันค่ะ นั่นก็คือเขานะคะเป็นคนที่สูบบุหรี่จัด บวกกับเป็นคนชอบขับรถเงียบๆเขานะคะจึงตัดระบบวิทยุออกและเปลี่ยนเป็นที่เขี่ยบุหรี่แทน ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่แปลกใหม่ณขณะนั้นอีกด้วยค่ะ หลังจากที่มีการคิดค้นและก็ออกแบบมาตลอดระยะเวลานาน 7 เดือนนะคะ ต้นแบบรถยนต์มินิคันแรกก็ออกมาค่ะ โดยใช้ชื่อว่า ADO 15 ที่เป็นรถยนต์ที่มี 2 ประตู แต่ว่ามี 4 ที่นั่ง และหลังจากที่ตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะทำให้พบข้อบกพร่องเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ที่ต้องแก้ไข ไม่ว่าจะเป็นระบบคาร์บูเรเตอร์ ระบบเกียร์ รวมไปถึงน้ำหนักช่วงท้ายที่น้อยเกินไปนะคะ ส่งผลให้บริษัทค่ะต้องปรับปรุงแก้ไขกันอีกชุดใหญ่เลยค่ะ หลังจากที่รถมินินะคะ ถูกปรับปรุงเรื่องระบบต่างๆเรียบร้อยแล้วเนี่ย แต่ว่าลีโอนาร์ด ลอร์ดค่ะ หรือว่าประธานบริษัท BMC นะคะ เขารู้สึกว่ายังไม่มั่นใจกับรูปทรงของรถมินิคันนี้ BMC ค่ะ จึงตัดสินใจนะคะ ส่งรถมินิคันดังกล่าวให้กับบริษัทแต่งรถชื่อดังที่ชื่อว่าพินินฟาริน่าให้ช่วยปรับปรุงรูปลักษณ์ภายนอกของมินิให้ แต่ทุกคนรู้ไหมคะว่าหลังจากที่ BMC เนี่ยส่งมินิไปแล้วนะคะ บริษัทแต่งรถอย่างพินินฟาริน่าถึงกับต้องบอกว่ารถยนต์คันนี้เนี่ยมันไม่ต้องแก้ไขอะไรแล้ว เพราะว่าทุกอย่างมัน perfect และก็ลงตัวหมดแล้วค่ะ หลังจากที่รถมินินะคะถูกคิดค้นและพัฒนามานานถึง 9 ปี ก็ถึงเวลาที่ออกมาสู่สายตาสาธารณชนแล้วค่ะ นั่นก็คือในปี 1959 นะคะ รถมินิออกขายเป็นปีแรก และด้วยความที่รถนะคะมีขนาดเล็กกระทัดรัด และมีราคาถูกเพียงแค่ 496 ปอนด์ทำให้รถมินิค่ะได้รับความนิยมอย่างมากในครอบครัวชาวอังกฤษ และหลังจากเปิดตัวเพียงแค่ปีเดียวนะคะ มินิสามารถทำยอดขายได้ถึง 116,000 คันเลยค่ะ และสำหรับชื่อแบรนด์มินิที่ทุกคนคุ้นหูกันอยู่ทุกวันนี้นะคะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเขาเนี่ยเคยถูกเปลี่ยนชื่อมาแล้วถึง 3 ครั้ง และวันนี้ฟูจะพาทุกคนไปย้อนดูกันค่ะว่า 66 ปีที่ผ่านมานี้มินิเขาเคยใช้ชื่อแบรนด์ว่าอะไรมาบ้าง เริ่มจากในปี 1957 นะคะทุกคนชื่อแรกเดิมทีของมินินะคะเขาถูกเรียกว่า The Orange Box ค่ะ เพราะว่าชื่อนี้นะคะเป็นชื่อ prototype ที่บริษัท BMC เนี่ยเขาได้ผลิตรถต้นแบบคันแรกขึ้นมาเป็นสีส้มนั่นเองค่ะ และในปี 1959 นะคะ ที่รถมินิเนี่ยปรากฏสู่สายตาสาธารณชนครั้งแรกนะคะ รถมินิถูกใช้ชื่อว่า Austin 7 นะคะทุกคน หรือว่าเป็นชื่อรุ่นแรกของมินิเลย และในขณะนั้นนะคะ รถมินิก็ได้มีอีกชื่อหนึ่งด้วยค่ะ นั่นก็คือ Morris Minor ซึ่งขณะนั้นนะคะมินิยังทำการตลาดอยู่ภายใต้แบรนด์ Austin Motor Company และ Morris Minor จึงเป็นสาเหตุให้มี 2 ชื่อนี้ออกมานั่นเองค่ะ และจุดเปลี่ยนของมินิอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน เพราะคำว่ามินิเนี่ยนะคะมีที่มาจากคำว่า minor ในภาษาลาตินค่ะที่แปลว่าขนาดเล็ก และจากที่รถมินินะคะได้ถูกนำขายทอดตลาดไปหลายประเทศทั่วโลก จึงทำให้ในประเทศเดนมาร์กค่ะทุกคนเขาเรียกคำว่า minor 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 นี้นะคะเพี้ยนออกมาจนเป็นคำว่ามินิและคำว่ามินินี้จึงถูกนำมาใช้จนถึงปัจจุบันแบบที่เรารู้จักกันนั่นเองค่ะ สำหรับรถมินินี้นะคะมีหลายเหตุการณ์มากเลยค่ะที่ทำให้กลายเป็นที่รู้จักสำหรับผู้คนทั่วโลก แต่ว่าวันนี้เนี่ยฟุตจะยกเพียงแค่ 4 เหตุการณ์สำคัญมาเล่าให้ทุกคนฟังกันค่ะ เหตุการณ์แรกค่ะเริ่มต้นจากในปี 1961 ค่ะ ที่จอห์นคูเปอร์นะคะหรือว่านักแข่งรถในตำนานที่เป็นเพื่อนสนิทกับอิซิโกนิสเนี่ยเขานะคะได้เฝ้าติดตามการผลิตคิดค้นมินิมาตั้งแต่ในยุคเริ่มต้น และเขานะคะก็ได้เห็นว่าช่วงล่างของมินิมีความแข็งแรงและก็สามารถยืดหยุ่นเกาะติดกับถนน จึงเกิดไอเดียนี้ขึ้นมาค่ะทุกคนนั่นก็คืออยากนำมินิมาดัดแปลงในรูปแบบของตัวเองและหลังจากที่จอห์นคูเปอร์นะคะนำมินิมาดัดแปลงในรูปแบบของตัวเองแล้วเนี่ยเขาก็ได้ตั้งชื่อให้กับรถของเขาค่ะ นั่นก็คือ MINI Cooper และนั่นนะคะก็ได้กลายมาเป็นชื่อรุ่น MINI Cooper แบบที่พวกเรารู้จักกันจนถึงทุกวันนี้นั่นเองค่ะ และเหตุการณ์ที่ 2 ค่ะในปี 1964 นะคะ ที่เป็นเหตุการณ์สำคัญที่ทำให้ MINI Cooper เนี่ยได้รับการยอมรับจากทั่วโลก นั่นก็คือนักแข่งรถชื่อดังค่ะอย่างแพดดี้ฮอปเคิร์กนะคะ เขาได้ใช้รถ MINI Cooper ชนะการแข่งขันมอนติคาโรแรลลี่ซึ่งถือว่าเป็นรายการแข่งรถวิบากชื่อดังในประเทศโมนาโก และเหตุการณ์ที่ 3 พาราเมาต์บริษัทผลิตภาพยนตร์ยักษ์ใหญ่ ได้ใช้ MINI Cooper นะคะไปประกอบฉากในภาพยนตร์ชื่อดังที่ชื่อว่า The Italian Job ซึ่งมีฉากหนึ่งในภาพยนตร์เรื่องนั้นเนี่ยนะคะ ตัวละครเนี่ยขับรถ MINI Cooper 3 คันค่ะ ซิ่งหนีตำรวจที่ใช้รถอัลฟาโรมิโอที่ถือว่าเป็นรถสปอร์ตที่โด่งดังณขณะนั้นได้สำเร็จ และหลังจากเหตุการณ์นั้นนะคะทำให้ยอดขายของมินินะคะ เพิ่มขึ้นมากกว่า 300,000 คันในปี 1971 เลย ค่ะ
Through on the right, Menu tackles him on the left. It's a great start by Winkelhock. He comes through and he's gone straight through, but
และในเหตุการณ์ที่ 4 นี้ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งยุครุ่งเรืองของมินิค่ะ เมื่อมินิ GT 1275 Clubman Saloon ชนะการแข่งขันทางเรียบ ซึ่งถือว่าเป็นรายการใหญ่ในอังกฤษ นั่นก็คือ British Touring Car Championship 1978/1979 นั่นเองค่ะทำให้มินิได้รับความนิยมและมียอดขายรวมกันทั่วโลกมากกว่า 500,000 คัน และแน่นอนค่ะว่าการทำธุรกิจทุกเส้นทางไม่ใช่ว่าจะโรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอ ถึงแม้ว่ามินินะคะจะได้รับการยอมรับหรือว่าเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก แต่ทุกคนรู้ไหมคะว่าระหว่างทางนั้น BMC ค่ะเขาได้ควบรวมกิจการนะคะกับบริษัทหลายบริษัทตั้งแต่ปี 1968 เป็นต้นมาเพื่อความอยู่รอดของธุรกิจ โดยมินินะคะได้เปลี่ยนสังกัดจาก BMC ค่ะมาอยู่กับ British Leyland และมาอยู่กับ Rover Group ถึงแม้ว่ามินิจะมีการพัฒนาหรือว่าผลิตรถยนต์รุ่นใหม่ๆออกมาอยู่เสมอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมินิแวนหรือว่ามินิปิกอัพแต่ก็มี MINI Cooper ในบางรุ่นค่ะที่ถูกยกเลิกการผลิตไปในปี 1973 ซึ่งมีสาเหตุมาจากที่ณขณะนั้นเนี่ยนะคะ อุตสาหกรรมยานยนต์ในอังกฤษซบเซา บวกกับมีคู่แข่งทางการตลาดอย่างค่ายรถญี่ปุ่นและค่ายรถเยอรมันเข้ามาแข่งขัน และอีกหนึ่งสาเหตุนั่นก็คือผู้คนนะคะ ไม่ค่อยสนใจและก็นิยมรถเล็กเท่าไหร่ จึงส่งผลทำให้ตลาดของมินิซบเซาลงอย่างมากเลยค่ะ ก่อนที่จะไปอยู่ในมือของ BMW เมื่อ BMW เข้าซื้อ Rover Group ด้วยมูลค่า 800 ล้านปอนด์ในปี 1994 แต่เนื่องจากมีแนวทางการทำงานที่แตกต่างกันบวกกับเป็นช่วงขาลงของ Rover ทำให้ BMW ค่ะต้องทุ่มเงินกว่า 1,000 ล้านปอนด์เพื่อฟื้นฟูธุรกิจ จนในที่สุดนะคะ BMW เริ่มรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วค่ะ จนทำให้ต้องขายธุรกิจส่วนใหญ่นะคะใน Rover Group ออกไปในปี 2000 และเหลือไว้แต่มินินั่นเองค่ะ และหลังจากที่ BMW นะคะหันมาให้ความสนใจแล้วก็ทำการตลาดอย่างจริงจังกับมินิค่ะ ส่งผลทำให้มินินะคะได้รับความนิยมอีกครั้งจากผู้คนทั่วโลก บวกกับช่วงนั้นนะคะ เกิดกระแสนอสทัลเจีย ที่ผู้คนค่ะหันกลับไปให้ความสนใจกับสิ่งของคลาสสิก จนส่งผลทำให้มินินะคะ ในบางรุ่นที่เคยถูกผลิตไปแล้ว อย่างเช่น MINI Cooper S เนี่ยถูกกลับนำมาผลิตอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามินิค่ะได้รับความสนใจจากคนรุ่นใหม่ ถึงแม้ว่ามินินะคะจะถูกปรับดีไซน์ไปบ้าง แต่ว่า BMW เขาก็ยังคงความคลาสสิกแล้วก็ความดั้งเดิมไว้อยู่ ควบคู่ไปกับนวัตกรรมใหม่ๆ ที่ทันต่อยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปอยู่เสมอจนถึงตอนนี้ และในปัจจุบันนี้นะคะ BMW มี product ของตัวเองอยู่ถึง 4 ตัวค่ะ นั่นก็คือ Mini Rolls-Royce BMW และ BMW Motorrad และมีโรงงานมากกว่า 30 แห่งทั่วโลก รวมไปถึงมีบริษัทในเครืออีกกว่า 140 ประเทศทั่วโลกค่ะ และจากการเปิดเผยรายได้ในปี 2023 ที่ผ่านมานะคะ BMW Group สามารถทำรายได้อยู่ที่ 155,500 ล้านยูโร หรือราว 5.5 ล้านล้านบาทอีกด้วยค่ะ และในปี 2023 ที่ผ่านมานี้นะคะ BMW เคยประกาศไว้ด้วยค่ะว่าจะลงทุนกว่า 100 ล้านยูโร ในการพัฒนารถมินิในรูปแบบไฟฟ้า และในปี 2025 นี้นะคะ BMW ได้ประกาศไว้ด้วยค่ะว่า จะเป็นการผลิตรถน้ำมันรุ่นสุดท้ายของมินิ และเขาได้วางเป้าหมายไว้ด้วยนะคะว่าในปี 2030 นี้มินิจะถูกผลิตออกมาในรูปแบบรถไฟฟ้า 100% เพื่อให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก และให้ทันต่อเทรนด์ที่ผู้คนหันมาสนใจเรื่องสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ จะเห็นได้ชัดเลยว่าถึงแม้ว่าระยะเวลาจะผ่านมานานกว่า 66 ปี แต่มินิไม่เคยหยุดพัฒนา จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ ที่ต้องการจะแก้ปัญหารถที่เปลืองน้ำมัน สู่การแก้ปัญหารถที่ช่วยลดโลกร้อน มินิยังคงพัฒนานวัตกรรมให้กับรถของตัวเองอยู่ตลอด ถึงแม้ว่าปัจจุบันอุตสาหกรรมยานยนต์จะซบเซาลง แต่มินิก็ยังคงพยายามพัฒนาตัวเองด้วยจุดยืนและเอกลักษณ์ของตัวเองที่โดดเด่น มีไลฟ์สไตล์ ไม่กลัวต่อการเปลี่ยนแปลงอย่างเข้มแข็งอยู่เสมอ และทั้งหมดนี้ก็คงเป็นคำตอบว่าอะไรที่ทำให้มินิประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองค่ะ ส่วน EP หน้าฟุตและ What The Wealth จะมาเล่าเรื่องราวอะไรให้ทุกคนฟังกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทุกๆช่องทางของ PPTV Wealth ด้วยนะคะ